รถยนต์นิสสันนาวาร่า ตรวจเช็คสนิม ครับ คันนี้นะครับผมก็ มีความน่าสนใจ นะครับในส่วนของช่วงล่างนะฮะเพราะว่า คันนี้เองนะครับก็ต้องบอกว่า รายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของสนิมนะครับแน่นอนครับผมสนิมนะฮะ ที่เกิดขึ้น เยอะ นะครับผมใช้ได้เลยนะฮะ ระยะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ หนักหน่วง นะฮะตรงส่วนนี้ แต่ว่าที่ ลำบากเลยนะฮะในส่วนของการที่เคลียร์คันนี้เพราะว่าคันนี้เนี่ย เหมือนจะไปถูกพ่น สารบางอย่างมานะครับทำให้การทำงานค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า ด้านใต้เนี่ยเยิ้มไปหมดเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ต้องทำความสะอาดค่อนข้าง หนักนิดนึงนะฮะลักษณะคล้ายๆพวกขี้โคลนนะฮะ แต่เป็นคราบน้ำมันนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย นะฮะ ตรงส่วนนี้ สนิมนะครับก็ เยอะ นะฮะ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำงานกันนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าก็ให้เรามานะครับช่วยดูแลในเรื่องของช่วงล่างคันนี้บูรณะขึ้นมาให้ ดูดีขึ้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกครับมันค่อนข้างจะ เยอะ นะครับ สนิมเยอะเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการทำงานของคันนี้ นะครับผม หลังจากนี้ โอเค เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นิสสันนาวาร่า
Oh no!